ไม่ ปล่อยพวกเราไปนะ โอ้นี่มันคืออะไรกัน มีอาดูนี่สิ มันล็อก หนึ่งสองสามสี่ เจ็ด โอ้
Oh my god.
มีบางอย่างปรากฏออกมา เราต้องไปเช็คกัน เธอว่าเราต้องดึงเชือกไหม
Let's go.
เร็วเข้า ฉันสงสัยจังว่าอะไรอยู่ข้างใน ว้าว มันคือสกิตเติลในถังเต็มไปด้วยลูกกวาด ว้าว อร่อยจัง มีอาเช็คถังของเธอสิ ตอนนี้เราจะได้รู้กันว่าอะไรอยู่ในถัง หวังว่ามันจะเป็นลูกกวาดนะ โอ้นี่มันอะไรกัน อ๋อ
Oh my god.
ฮ่ามีอา เธอเต็มไปด้วยสี โอ้มีบางอย่างหล่นลงมาด้วย เดี๋ยวก่อน
Hmm?
แมรี่ นี่มันกุญแจ เราออกไปได้แล้ว แล้วมันเป็นแม่กุญแจอันไหนนะ เออ ฉันว่าอันนี้แหละ เย้ พอดีเลย มากันกันหน่อย โอ้ ฉันลืมไป ดูสิ มันเป็นบททดสอบอันต่อไป มาดูกันว่าอะไรข้างใน ใครจะเปิดดี งั้นค้อนกรรไกรกระดาษ มาดูกัน
Okay.
ก็ได้ จะได้รู้กัน อ๋ออะไรนะ อ้อมันขึ้นนอน แต่เย็นๆมีอา มันไม่กัดเธอหรอก แต่เราต้องการกุญแจนะ ก็ได้ โอ๊ยน่าขยะแขยงจัง เจอแล้ว แล้วมันคืออะไรอ่ะ มันไม่เหมือนกุญแจสักนิด อืม เข้าใจแล้ว นี่คือรหัสของที่ล็อก นี่ไง มันเปิดออกได้แล้ว เย้ เราเปิดได้อีกอันแล้ว สงสัยจังว่าอะไรรอเราอยู่ ดูสิ เป็นกล่องปริศนาเครื่องดื่มที่มีหยดหลอดออกมา
Yummy.
ฉันไม่อยากดื่มมันเลย ก็ได้เดี๋ยวฉันเริ่มก่อน อ่ะ มันน่าเสียเสียนสุดๆ มันดื่มไม่ได้เลย แล้วเข้าแมรี่ตาเธอแล้ว ว้าว มันอร่อยจัง ฉันอยากดื่มอีก อะไรเหรอ เธอจะแบ่งให้เพื่อนบ้างไหม ไม่ มันเป็นของฉัน โอ้อร่อยจัง แต่ไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลย งั้นกุญแจอยู่น่าจะอยู่ในแก้วของเธอมีอา ไม่จริง ก็ได้ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่ออิสรภาพ
Hmm?
หืม โอ้ กุญแจอยู่นี่ไง ฉันเจอมันแล้ว
Oh.
ไปเปิดกุญแจที่สามกัน เย้ พวกเราเป็นทีมที่ดีมาก เออ มีอะไรออกมาอีกแล้ว เธอจะเปิดมันเลยไหม ฉันคงต้องเริ่มก่อนอีกแล้วสินะ
Oh.
ว้าว มันคือคัพเค้กช็อกโกแลตใส่ถั่ว อืม เยี่ยมเลย นี่มีอา ก็ได้งั้นก็ตาฉันเปิดแล้ว ว้าว นี่มันปืนวิเศษเหรอ สงสัยจังว่ามันใช้งานยังไง นี่ระวังหน่อยสิ ไม่ต้องห่วงนะ เอาไปสิ แล้วมันใช้งานยังไง มันไม่ชัดเลย เอาล่ะ ไม่มีเวลามานั่งคิดแล้ว เปิดตู้สุดท้ายสิ เอาล่ะ มาดูกัน นี่มันชีสเหม็นๆนี่ ฉันรู้สึกจะอ้วก ฉันรู้แล้วว่ามันใช้งานยังไง ว้าว มันกลายเป็นเค้กเรนโบว์ ดูมันก่อนสิ แบบนี้ฉันเต็มใจกินสุดๆเลย อร่อย แล้วฉันล่ะ แน่นอน เอาสิ แบ่งกันคนละครึ่ง ยำยำยำ What? โอ้เกิดอะไรขึ้น เธอสำลักเหรอ เดี๋ยวฉันช่วย มีอานี่มันกุญแจ เย้รีบไปเปิดที่ล็อกกัน เยี่ยม เราทำสำเร็จอีกแล้ว อีกแล้ว ไปดูกัน เดี๋ยวฉันนับ หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก ฉันเหรอ อืม ก็ได้ โอ้มีบางอย่างเคลื่อนไหว มีอา มันคือหนู โอ้ฉันกลัวหนู โอเค โอเค หายใจลึกๆ ใจเย็นๆ ฉันเจอแล้ว ไปกัน เออ รหัสอีกแล้ว เป็นรหัสของที่ล็อกหมายเลขห้า และมันเป็นเลขห้าทั้งหมด ง่ายมาก วิ่งเลย
Oh my.
หลอดอีกแล้ว
Yummy.
ฉันจะได้ของอร่อยๆไหม
Hmm.
งั้นมาเริ่มกัน ว้าว มันคือโค้ก ฉันชอบดื่มโค้ก
Yummy.
แต่ดูเหมือนว่ามีอะไรอยู่ข้างในเลย
No.
เอาล่ะ ตอนนี้ก็ถึงตาฉัน โอ้ แย่จัง แต่ฉันมีความคิดดีๆแล้ว เอาปืนวิเศษออกมาสิ และตอนนี้มันจะกลายเป็นของอร่อยๆแน่นอน โชคดีนะ เย้ ฉันรู้แล้ว เครื่องดื่มช็อกโกแลตแสนอร่อย เป็นไง ไม่มีอะไรเลย ก็ได้ฉันแค่ล้อเล่น นี่ไงกุญแจไปเปิดกัน แมรี่ขอฉันเปิดนะ เย้ และแบบทดสอบต่อไปภายใน สาม สอง หนึ่ง ไปกัน โอ้ว้าว เธอเปิดก่อนเลยสิ
No.
ไม่เอาเธอต่างหาก ก็ได้ อะไรอีกข้างในอ่ะ โอ้นี่มันอะไรกัน ฮะเลอะเทอะไปหมดเลย ตอนนี้ตาเธอแล้ว ก็ได้ ฉันกำลังจะเปิด โอ้โห ฮะตอนนี้เธอก็เลอะเหมือนกัน โหนี่มันสี เธอหัวเราะอะไรยะเปิดอันสุดท้ายสิ นี่มันอันสุดท้าย งั้นมาเป่ายิงฉุบ เสมอ งั้นเปิดพร้อมกันนะ นี่ไงกุญแจ เย้ เราจะได้เป็นอิสระแล้ว ยินดีด้วย พวกเธอเพิ่งได้รับกุญแจดอกสุดท้าย ไปเปิดมันกันเถอะ เย้ เราทำได้ ว้าวเราทำได้ โมนิก้า เธอเป็นคนแรกที่จะหมุนวงล้อ ไม่จริง ฉันไม่อยากได้กระบองเพชร แต่ถ้าเป็นแบบนี้ ฉันไม่ปฏิเสธวิปครีมแน่ๆ เธอทำแบบนั้นไม่ได้นะ เธอได้กระบองเพชร เธอไม่มีดวงเลย <laughs> แต่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจะเป็นคนที่โชคดีเอง และเธอต้องดีใจกับฉันด้วย มาดูกัน ฉันบอกเธอแล้ว ไม่มีอะไรดีไปกว่าหมากฝรั่งฮับบ้าบ้าบ้า โดยเฉพาะตอนที่มีหลายอันแบบนี้ ฉันอยากเรียกว่ามันออกมาจากกล่อง แล้วก็ตกแต่งหน้าเค้กเลย ฉันว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆ
Awesome!
ตอนนี้ฉันก็มีเค้กที่สดใสเท่าที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเลย และยังไม่หมดนะ และฉันสามารถทำรูปหัวใจหมากฝรั่งที่เหลือด้วย และมันทำให้เค้กของฉันสวยขึ้นไปอีก อืม สวยงาม โมนิก้าเธอคิดว่าไง ฉันว่ามันน่ารักมากเลย ถึงเวลาลองแล้ว อืม นี่มันอร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ ฉันอยากลองกินเค้กแบบนี้มานานแล้ว อย่างน้อยฉันก็ขอหัวใจได้ไหม ไม่ นั่นของฉัน ฉันจะกินเอง เธออยากเห็นลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอไหม
What's the matter with you?
เธอไม่ยอมแบ่งฉัน ฉันก็ไม่อยากเห็นลูกโป่งของเธอหรอก เอานี่ไป เธอกล้าได้ยังไง มันเหนียวเต็มหน้าฉันไปหมดเลย หยุดหัวเราะนะ เธอเริ่มกินกระบองเพชรของเธอได้แล้ว ฉันจะกินได้ยังไง กระบองเพชรมันมีหนามเต็มไปหมดเลยฮะนึกออกแล้ว ถ้าเอาหนามมันออก กระบองเพชรน่าจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป แต่ที่ตัดเล็บน่าจะไม่ใช่เครื่องมือที่เหมาะสม และนี่ก็ใหญ่เกินไป ฉันว่านี่แหละเหมาะเลยที่จะตัดหนาม น่าเบื่อจัง พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่ขุดอย่างเดียว ขุดกระบองเพชรลงหน้าเค้กของฉันเลย น่ารักมากเลย เอาละมันดูดีมาก น่ากินมากเลย เลิกคุยสักที ถึงเวลากินแล้ว หวังว่ามันจะอร่อยเหมือนหน้าตานะ โอ้ไม่นะ มันเหมือนกำลังกินเค้กรสชาติใบไม้เลย
Okay.
น่าขยะแขยง กินให้อร่อยนะ ฉันอยากหมุนวงล้อเป็นคนแรก นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่า ฉันเกลียดหอยแมลงภู่ทำไมฉันถึงโชคร้ายแบบนี้ เพราะว่าฉันโชคดียังไงล่ะ และฉันได้ครีม และฉันจะบีบมันลงเค้กเดี๋ยวนี้ จะทำให้เค้กอร่อยยิ่งขึ้น สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าลืมเขย่า พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็กินได้
Uh-oh! What?
ฮะซานตาคลอสมาทำอะไรที่นี่นี่ยังไม่คริสต์มาสสักหน่อย ตลกมากเธออิจฉาฉันละสิเพราะฉันมีเค้กทั้งก้อนที่ราดด้วยวิปครีมหวาน
Awesome!
อ๋ออร่อยจัง
Yeah!
แน่นอนเป็นฉันก็คงไม่ปฏิเสธ มีเค้กรอเธออยู่เหมือนกันนะ แต่เป็นเค้กหน้าหอยแมลงภู่น่ะ นี่มันน่าขยะแขยงมาก
Hey!
อ่าแถมยังแข็งด้วย อ่ามันทำฟันฉันหลุดเลย หลังจากนี้ฉันจะไม่แตะพวกมันอีกเลย ก็เธอไม่รู้จักวิธีกินมันต่างหาก มีใครกินเปลือกกันบ้าง สิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่อยู่ข้างใน ดูสิมันน่ากินขนาดไหน และนี่คือสิ่งที่เธอต้องเอาไว้บนเค้กเหม็นสุดๆ ฉันเรียกกินมันจริงๆเหรอ แน่นอน ถ้าเธอว่าอย่างนั้น แต่ทำไมเราต้องทำลายเค้กอร่อยๆแบบนี้ด้วย แค่ดูฉันก็รู้สึกจะอ้วกแล้ว และตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนจะป่วย ว้าว ซูซี่ ฉันได้ไข่มุกเบิดเป็นล่ำเลย ซูซี่ถอยไปนะ ฉันเป็นคนแกะหอย ฉันต้องไปมันสิ เอาคืนมานะ เอามาให้ฉัน และไข่มุกเป็นของฉัน เอาไม่นะ แล้วมันอยู่ที่ไหนแล้ว ฉันต้องหามันให้เจอก่อน
Oh.
ทำไมเป็นเธอล่ะ ฉันจะหามัน มันเป็นของฉัน ไม่ ไม่มีเลย หาไม่เจอเลย ดูเหมือนว่าจะไม่มีประโยชน์ที่เราทั้งเลอะเค้กและก็หอย ครั้งนี้เป็นตาฉันที่จะหมุนวนล้อก่อน เออใช่ ฉันฝันถึงมันตลอด อ๋อ ฉันได้ marshmallow stick พวกมันจะทำให้เค้กของฉันรสชาติดีสุดๆไปเลย
Bingo!
และมันก็ยังเป็นผมเปียที่เท่ได้อีกด้วย ไม่เห็นเท่เลย มาดูกันว่าฉันได้อะไร ชัดเลยว่าวันนี้ไม่ใช่วันของฉัน ครั้งนี้ฉันได้กล่องบะหมี่สำเร็จรูป ใช่ และเธอต้องเอามันไปตกแต่งหน้าเค้ก เธอรออะไรอยู่ล่ะ
Okay. Okay.
ก็ได้ ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เรียบร้อย ฉันไม่เคยจับคู่อาหารแปลกขนาดนี้มาก่อนเลย
Oh no!
ใช่ น่าสะอิดสะเอียนมาก เสียงระคายแก้วหูมาก เราต้องรีบอุดหูกันแล้ว ปิ๊งไอเดีย
Bingo!
ถ้าเราใส่น้ำร้อนลงไปล่ะ เส้นก็จะนิ่มขึ้นแถมกินง่ายขึ้นด้วย สวยงาม ตอนนี้ฉันก็มีมื้อกลางวันดีๆแล้ว ฉันชอบมันนะ
P U.
งั้นในขณะที่โมนิก้ากำลังเพลิดเพลินกับเส้น ฉันจะตกแต่งเค้กของฉันด้วยมัชเมลโล่
Awesome!
อย่างนี้เลย สวยงามมาก
Could you please?
โมนิก้าอย่าแม้แต่จะฝัน เธอบอกว่าเธอกำลังกินมื้อกลางวันนี้ งั้นก็ไปกินสิ และฉันจะสนุกไปกับมัน ฉันว่าซูซี่คงไม่โกรธถ้าฉันยืมสักอัน อย่าตะกะสิ นี่ เอาคืนฉันมานะ อ้า เธอทำอะไรลงไป ฉันเกือบหน้าฟาดพื้นแน่ แต่ก็มันเป็นมันที่อร่อยที่สุดในชีวิตของฉันเลย เอาละค้อนกระดาษกรรไกรใครจะได้หมุนก่อน เย้ ฉันชนะ ไม่จริง พริก โมนิก้าเธอเอาโชคร้ายมาติดฉัน แย่จริงๆ ฉันหวังว่าฉันจะโชคดีในรอบนี้
Oh, really?
ฉันดีใจจัง ในที่สุด ฉันก็ได้กินเค้กที่ได้ไม่ต้องฝืนแล้ว
Oh no! P U.
ฉันอยากตกแต่งด้วยเยลลี่ลูกตาพวกนี้เร็วๆแล้ว
No, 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 please!
ใช่ เราต้องเอาพวกมันทั้งหมดมาไว้บนเค้ก โอ้สวยจัง
Awesome!
โอ้ฉันมีความสุขมากเลย ฉันกำลังจะกินอะไรดีๆแล้ว ไม่ซูซี่ ฉันไม่แบ่งเธอหรอก ฉันจะกินมันคนเดียว
Awesome!
โอ้มันดูอร่อยมาก อร่อยสุดๆ โมนิก้าเธอคิดว่าเธอจะขัดขวางฉันได้เหรอ
No.
อืมยายจอมตะกะ ฉันรออะไรแบบนี้มานานแล้ว ในที่สุดฉันก็ได้กินเค้กอย่างมีความสุข จะหมดแล้ว และเยลลี่ลูกตาชิ้นสุดท้าย ฉันจะกินแบบไม่ธรรมดา อ่ะ มันไม่ได้ผล แต่ฉันทำได้ มันอร่อยมากเลย ขี้ขโมย ถึงเวลาที่เธอต้องกินพริกของเธอแล้ว เอาไม่นะ แค่ดูฉันก็กลัวแล้ว หวังว่ามันจะไม่เผาเครื่องไม้ของฉันไปนะ ไม่เอานะ เดี๋ยวฉันช่วย เร็วเข้า รีบตัดเค้กปีศาจของเธอได้แล้ว ก็ เป็นไงเป็นกัน อ้าวฉันกัดไปแค่คำเดียวแต่ฉันเริ่มรู้สึกร้อนเผาไปทั้งตัวเลย นั่นยังไม่พอนะ เธอต้องกินให้หมด ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอใจร้ายขนาดนี้ โอ้ไม่นะ ไฟเยอะเกินไปแล้ว ถึงเวลาช่วยซูซี่แล้ว โอ้เขายังชั่ว ขอบคุณนะโมนิก้า ทวิกซ์แค่อันเดียวเองเหรอ น้อยจัง ช่างเถอะก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย อย่างน้อยก็ได้กิน ดูเหมือนจะหิวมากๆเลยนะ นี่ระวังหน่อยสิ เธอโยนเข้าหน้าฉันจังๆเลย และฉันจะทำอีกครั้งถ้าเธอมายุ่งกับฉันอีก ฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะ ดูนะ ฉันกลัว วางรถไฟฟ้าลงนะ ใจเย็นนะ ฉันก็แค่ต้องการตัดเจ้าทวิกซ์นี่ ระวังหน่อยสิเศษผงมันปลิวว่อนเลย โอเค ฉันจะเสร็จแล้ว ท้ายแต่ไม่ท้ายสุดตัดชิ้นสุดท้าย ตอนนี้การกินช็อกโกแลตก็ง่ายขึ้น เธอทำเราเลอะหมดเลย ดูสิ โอ้โทษทีมันเป็นอุบัติเหตุนะ ดูสิว่าฉันทำออกมาแจ่มขนาดไหน รู้สึกเหมือนมีช็อกโกแลตเพิ่มขึ้นเลย ก่อนหน้านี้มีแค่สองชิ้น แต่ตอนนี้มีเป็นสิบเลย เจ๋ง อ๋อ ฉันไม่อยากให้ทวิสต์หมดเลย มันเลี่ยงไม่ได้ แต่ตอนนี้ถึงเวลาฉันกินแล้ว มีหลายห่อเลย ต้องเอาห่อออกก่อน ทำดีมาก ขอบคุณ ตอนนี้ฉันก็กินทั้งหมดพร้อมกันได้ทีเดียว และไม่มีอะไรหยุดฉันได้ อร่อยจัง ดีนะที่ฉันยังมีอีกหลายแท่งเลย ได้แล้ว แต่ทำไมเธอต้องใช้ขวดนมด้วยล่ะ โอ๊ยหัวฉัน ทำไมพวกเธอทิ้งขยะใส่ฉันอยู่นั่นแหละ โทษที แต่ฉันต้องทำนมช็อกโกแลตน่ะ ดูเหมือนว่ามันจะได้ผลด้วย และฉันก็มั่นใจว่าทวิสจะอร่อยยิ่งขึ้น โอ้ใช่ เข้ากันสุดๆเลย ฉันก็อยากลองบ้าง ครั้งหน้านะ ตอนนี้ตาฉันแล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงกับกองช็อกโกแลตนี้ ก่อนอื่นเป่าห่อออกไปก่อน ว้าว เธอทำได้ยังไงน่ะ เจ๋ง ตอนนี้ก็มาสร้างป้อมปราการกัน เพื่อที่จะสร้างมันฉันต้องใช้ที่ฉาบและซีเมนต์หวานๆ และนั่นก็คือนูเทลล่า โอ้ให้ตายมันหอมมากเลย ฉันมั่นใจว่ามันจะทำให้ทวิกซ์ติดกันได้ดี ดูสิ มันช่วยยึดทวิกซ์ให้ติดกัน เหลือแค่ชิ้นเดียวแล้ว ชิ้นสุดท้าย เรียบร้อย เยี่ยม เป็นตึกที่สูงมากเลย แต่เราจะพลาดได้ยังไงล่ะ ทำไมตึกของฉันถึงสั่นนะ พวกเธอทำอะไรนะ มันจะถล่มแล้วนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะพวกเธอ เอาไม่นะ เอาดูเหมือนว่าพวกเราน่าจะฟังเธอนะ ฉันจะเอาคืนพวกเธอ โทษที เราไม่ได้ตั้งใจนะ ดีนะที่ฉันใส่หมวกก็เลยไม่บาดเจ็บ ว้าวเยลลี่ลูกตาเยอะจัง ฉันคงพูดแบบเดียวกันไม่ได้ เพราะฉันมีแค่อันเดียวเอง บางคนก็ได้น้อยที่สุดอีกแล้ว หยุดหัวเราะเดี๋ยวนี้นะ ไม่มีอะไรตลกสักหน่อย ฉันก็แค่ล้อเล่น แต่เธอไม่ควรมายุ่งกับหน้าของฉันเลย มาดูกันว่าเธอชอบเกมสยองขวัญนี้ไหม ฉันว่ามันดูสยองขวัญนิดหน่อยนะ นี่ช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้นน่ะ นั่นตาของเธอเหรอ นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันทนดูไม่ไหวแล้ว น่ากลัวใช่ไหมล่ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอถึงโยนลูกตามาให้ฉัน อ๋อ ดูเหมือนว่าการแกล้งของฉันจะเลยเถิดไปแล้ว ช่วยฉันทีมันติดคอ ถึงเวลาอาหารเช้าแล้ว ช็อกโกแลตบอลพวกนี้มันอร่อยจัง อีลูกตา ดีนะที่มันเป็นแค่การแกล้งเล่น ฉันตกใจแทบแย่เลย แต่ก็นะ นี่มันอร่อยจัง เธอต้องชอบมันแน่ๆ แย่จังที่มันหมดแล้ว งั้นก็ตายฉันแล้วสินะ หวังว่าฉันจะชอบเหมือนกัน โอ้ใช่ อร่อยจัง ฉันชอบเยลลี่ นี่มือของพวกเธอ นี่มันจานของฉันนะ ตาทั้งหนึ่งร้อยอันเป็นของฉัน ทั้งนุ่มทั้งอร่อยสุดๆ เยี่ยม ฉันชอบมากๆเลย เธอแบ่งฉันบ้างสิ เธอมีตั้งหลายอันนะ
No.
ใช่ ให้พวกเราคนละอันก็พอ โทษทีแต่ฉันไม่เหลือแล้ว สายไป ช้าไป ฉันรู้สึกแปลกๆอะฮะ นี่มันอะไรกัน ให้ตายเกิดอะไรขึ้นบนหน้าของฉันเนี่ย ดูเหมือนว่าเธอกินมากเกินไปนะ
What?
แค่อันเดียวเองเหรอ ดูสิ เธอเคยเห็นมันฝรั่งทอดกรอบเป็นร้อยห่อแบบนี้ไหม ฉันว่าบางคนก็ไม่โชคดีเท่าไหร่นะ ใช่เลย ฉันหยิบมันขึ้นมาไม่ได้ด้วยซ้ำ เธอกำลังคิดจะทำอะไรนะ ฉันต้องการแว่นขยาย มันจะช่วยให้ฉันได้กินสักที เย้ ฉันหยิบมันขึ้นมาได้แล้ว ฉันจะดื่มด่ำรสชาติของมันให้นานที่สุด ดูเหมือนว่ามันจะหมดแล้ว เร็วจัง ยิ่งดีเลย ตอนนี้ก็ตาฉัน ฝาปิดแน่นจังเลย ฉันเปิดมันไม่ได้อะเร็วเข้า เปิดสิ ดูเหมือนว่าใครสักคนต้องทนหิว แต่ฉันไม่เห็นด้วยนะ ฉันจะเปิดมันให้ได้ ดูสิ ฉันทำได้ เธอโยนมันขึ้นไปเพื่อ เพื่อจะให้พวกเธอดูว่าฉันทำอะไรได้ ว้าวปรบมือเลย เยี่ยมมาก แน่นอน ฉันเป็นปรมาจารย์ด้านการกินมันฝรั่งทอดกรอบอยู่แล้ว โอ๊ย หัวฉัน ฉันเห็นดาวเต็มไปหมดเลย เธอน่าจะฝึกฝนมากกว่านี้นะ เธอก็เป็นแบบนี้ตลอด ช่างเถอะ ปล่อยเธอพักไป ฉันจะกินขนมของฉันแล้ว เราเป็นเพื่อนกันนะ จำได้ไหม แบ่งฉันด้วยสิ ฉันหมายถึงขนมไม่ใช่กระป๋อง โทษที ฉันไม่ได้ยินที่เธอพูดเลย อ๋อ ดูเหมือนจะผิดที่ผิดเวลา อร่อยจัง ฉันหยุดไม่ได้เลย ระวัง ถ้าเกิดจะปาโดนฉันแล้วนะ งั้น ฉันจะทนอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้ว โอ้ย เจ็บจัง ฉันนี่โชคดีสุดๆ อย่าเพิ่งด่วนสรุปไป เธอสมควรได้รับมันแล้วล่ะ บล็อกโคลีถามจริง ส่วนฉันได้เมล็ดแทนที่จะเป็นผัก
What?
แล้วฉันต้องทำยังไงกับมัน ฉันไม่รู้เลย ก็แค่ต้องกินมันมั้ง มันเหนียวเกินที่จะเคี้ยวได้อะ
Bingo!
เธอกำลังทำอะไรนะ ฉันว่าเราจะไปปลูกมัน หยุดโยนดินใส่พวกเราได้แล้ว พอได้แล้ว ฉันต้องขุดลงไปลึกๆ ไม่งั้นมันจะปลูกไม่ได้ แต่เพราะเธอตอนนี้เราเหมือนกำลังอยู่ใต้ดิน และเมล็ดพันธุ์ของฉันด้วย เธอคิดจริงๆเหรอว่ามันจะมีอะไรงอกออกมา เดี๋ยวเราก็ได้รู้ แต่ตอนนี้เธอกินผักได้แล้ว อิวเหม็นเขียวสุดๆ ฉันเกลียดผัก มันไม่มีรสชาติเลย ยังดีนะที่ฉันได้จานไม่ใหญ่มาก ฉันหวังว่าฉันจะเอาอยู่ และฉันต้องดื่มโค้กตามด่วน เร็วเข้า เอากระป๋องมาให้ฉัน ฉันต้องรดน้ำต้นไม้ มันต้องการความชุ่มชื่น แล้วมันช่วยไหม ช่วยสิ มันกำลังงอกออกมา เป็นไปได้ยังไง เจ๋ง งั้นก็ลองกินสิ กินให้อร่อยนะ ก็ถ้าฉันรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ฉันคงไม่ปลูกมันตั้งแต่แรก ฉันไม่ชอบบรอกโคลี่เลย ไม่ชอบเลยโอ้ให้ตาย และหน้าเธอเลอะดินไปหมดเลย แต่ฉันทำมันสำเร็จแล้ว ตาเธอ ฉันว่า ฉันมีวิธีที่จะกินมันให้หมดแล้ว ดูสิมีนกบินมา เชื่อไปได้ยังไง พวกโง่ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ ฉันจะทำเป็นว่าฉันกินหมดแล้ว แต่จริงๆ ฉันจะโยนมันทิ้งไปต่างหาก เธอคิดว่าเธอจะหลอกฉันได้เหรอ ไม่มีทาง ฉันจะคอยรับมันไว้และเอามันกลับมาคืน เอิมฉันกินหมดแล้ว เหลือแค่ชิ้นเดียว แล้วที่เหลือล่ะ ฉันเก็บมันไว้ให้เธอเลยนะ ไม่ต้องขอบคุณฉันก็ได้ ก็ดูเหมือนว่าแผนของฉันจะล้มเหลว กินก็ได้ หยุดเบี่ยงเบนความสนใจได้แล้วกินซะ ลูกกวาดสกิตเทิลเยี่ยม ไม่ใช่ทุกคนที่ได้จานใหญ่นะ ฟังดูน่าเศร้าและใช่ ฉันได้ลูกกวาดแค่เม็ดเดียว ขี้แพ้ หัวเราะที่หลังดังกว่ายะ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง เธอเอาโทรศัพท์มาทำไม เดี๋ยวเธอก็ได้รู้ ฉันจะขยายลูกกวาดของฉันนิดหน่อย ว้าว ไม่รู้มาก่อนเลยว่าทำแบบนี้ได้ด้วย มันก็ยังมีลูกกวาดแค่ชิ้นเดียว แต่เป็นชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลย เยี่ยม ว้าว ฉันก็คงไม่ปฏิเสธลูกกวาดนั้นเหมือนกัน ทำดีมาก ใช่ ฉันผ่าน challenge แล้ว เร็วเข้า ฉันมีวิธีดีๆเหมือนกัน ฉันจะรับลูกกวาดด้วยปากของฉัน วายพลาด ช่างมันเถอะ ฉันยังไม่ยอมแพ้ และฉันมีแผนที่ดีกว่านั้น หยุดได้แล้ว พวกนี้เป็นลูกกวาดของฉันนะ ฉันจะกินคนเดียว จะเริ่มด้วยสีอะไรดีนะ มันมีเยอะแยะไปหมดเลย กินอันนี้หรืออันนี้ดี ฮะ นึกออกแล้ว นั่นคืออะไรเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเลย แต่เธอต้องมีแผนอะไรสักอย่างแน่ๆ นี่มันคือการจับฉลาก และมันจะบอกฉันว่าต้องเลือกอะไร มันมีลูกกวาดสีส้มอยู่ข้างใน หมายความว่ายังไงนะ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าต้องเลือกสีไหน ฉันจะเลือกสีส้ม แล้วรสชาติเป็นยังไงล่ะ เธอชอบไหม สุดๆ ตอนนี้ก็ไม่สำคัญแล้ว ฉันจะกินให้หมดทุกสีเลย งั้นฉันก็ขอจับฉลากด้วยสิ ว้าว ดูสิมันมีอะไร ว้าว เธอได้รางวัลใหญ่เลย ฉันฝันถึงลูกกวาดใหญ่ๆแบบนี้มาตลอด และในที่สุดความฝันของฉันก็เป็นจริง อร่อยมาก ดูสิ แถมยังมีลูกกวาดข้างในด้วย มาแบ่งกันไหม
Okay.
Please.
เป็นความคิดที่ดี เอาสิ กินเลย ขอบคุณนะ อร่อย